ไปอยุธยามาไหมคะ
ไปอยุธยา
ไม่ได้ไปมาค่ะ
อ่าตกใจไหม
จะเอาเวลาไหนมาไป
ตกใจไหมกับข่าวที่แบบโอ
มีบอกว่าเป็นอยุธยาแล้วก็เป็นชื่อเรามาเป็นชื่อแรก
้ อืม
ค่ะก็ได้เห็นแล้วล่ะค่ะคือความจริงมันไม่มีอะไรเลยก็ถ้าจะคิดว่าเป็นเบลนะคือก็จะบอกอย่างนี้แล้วกันว่าความจริงแล้วตั้งแต่ตอนที่ทำงานด้วยกันก็สนิทด้วยกันทั้งหมดอะค่ะทั้งแม่หนูพี่ต้นผู้จัดแล้วก็นักแสดงก็สนิทกันหมดทุกคนค่ะฉะนั้นก็คือหลังจากที่เราปิดกล้องไปก็ยังมีการติดต่อกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือตามโอกาสค่ะก็ไม่ใช่แค่เบลคนเดียวก็ยังมีแม่เบลที่แบบก็ยังมีได้พูดคุยก็มี
อืม อืม อืมอืม ค่ะ อืม
ส่งข่าวกันแบบส่งข่าวทำบุญกันหรือว่าส่งข้าวส่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยยังติดต่อกันตลอดทั้งทางแม่หนูแล้วก็ทางบ้านพีคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็พอเห็นข่าวก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพราะว่าอยุธยาเราก็ไม่ได้ไปแล้วก็มันมีคลิปที่ไปทำบุญใช่
อืม อืม
อ่า
ค่ะค่ะค่ะ
ไหมคะอันนั้นก็นานแล้วอะประมาณแบบปีสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ที่ไปก็คือเป็นวัดแถวบ้านเบลซึ่งก็แ
อืม
วัดพระยาสุเรน
ฟนคลับใช่ใช่
เนี่ย แสดงว่าคลิปทั้งหมด
แฟนคลับก็ได้แชร์อะไรแบบเคยแชร์กันไปแล้ว
อืมอืม อืม
มันกลายเป็นว่าพอเบลแบบว่าโสดเนาะมันก็เลยแบบว่ามีข่าว
โดนจับ
โดนจับ
หนุ่มๆเข้ามา
โยง
คู่ไปหมดอืม
เต็มไปหมดเลย
ก็เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็
อืม
happy กับสถานะของเราแบบเนี้ยเราก็มีความสุขกับตัวเองอะค่ะก็แบบมันไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยจริงๆตอนนี้ก็แบบมันมีความสุขกับการทำงานแล้วก็ถ้า
อืมอืม เออ จากใจ
follow เบลก็จะเห็นว่าแบบเบลมีความสุขกับการ อยู่กับครอบครัวให้เวลากับครอบครัวมากอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืมอืม แสดงว่าชีวิตโสดเราก็มี happy มีความสุขดี
ใช่ happy กับตัวเองอยู่แล้วคือหมายถึงว่าก็มีคนแบบเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คุยกับใครเป็นพิเศษ
เข้ามา
หลังจากนี้ถ้าจะเปิดตัวคบใครเนี่ยคิดหนักไหมคะ
เออเอาสิ
คิดหนักไหมเหรอคะ
คิดหน่อย
ก็คงไม่หรอกค่ะ แต่ว่าแค่มันก็คงจะเป็นแบบจังหวะโอกาสเวลาที่ถ้าแบบถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็มาเอง
อืม